ถ้าเปรียบชีวิตที่พบความสำเร็จ ดังเช่นตึกสูงตระหง่าน ย่อมมีรากฐานของความมั่นคงที่ก่อเกิดจากพื้นดิน แต่คนเรานั้นชอบที่จะมองตามที่ใจทวิน ให้ความชื่นชมก่อนอิฐก้อนหินที่เปล่งประกายอยู่ที่ชั้นยอดบน ก็เพราะว่าอิฐก้อนนั้นได้ร่วมแบ่งปัน ให้กับคนหลายคน
สวัสดีครับ อิฐก้อนแรกวันนี้จะว่าด้วยเรื่องราวของชมรมค่ายอาสาพัฒนา กิจกรรมที่ช่วยให้หนุ่มสาวจากรั้วมหาวิทยาลัย ได้ออกไปเรียนรู้ช่วยเหลือและแบ่งปันให้กับผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ชนบท แต่จะมีใครสักกี่คนครับที่สงสัยว่าค่ายอาสาพัฒนาชนบทมีที่มาที่ไปอย่างไร ใครเป็นผู้บุกเบิกและวางรากฐานกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปกับนักกิจกรรมค่ายอาสารุ่นใหม่ เพื่อไปเรียนรู้ตัวตนและแรงบันดาลใจของคุณบำรุงบุญปัญญา หนึ่งในอิฐก้อนแรกที่บุกเบิกงานค่ายอาสาสู่รั้วมหาวิทยาลัยครับ
การทำค่ายอาสาในประเทศไทยไม่มีหลักฐานระบุเด่นชัดครับว่าเกิดขึ้นในสมัยใด แต่ถ้าพูดถึงรูปแบบของค่ายอาสาในรั้วสถาบันการศึกษานั้น ได้เริ่มต้นตั้งแต่ปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อนจะขยายไปสู่การรวมตัว เพื่อทำกิจกรรมในนามกลุ่มนิสิตนักศึกษาห้ามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นองค์กรอิสระไม่สังกัดหน่วยงานใด แต่การทำค่ายอาสาในสมัยนั้นนะครับ ก็ยังคงจำกัดอยู่ในวงแคบๆ และรวมตัวกันแค่เฉพาะตอนออกค่าย ไม่ได้มีการต่อยอดหรือรวมกลุ่มกันอย่างชัดเจน จนในเวลาต่อมา บำรุงบุญปัญญา นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เป็นตัวตั้งตัวตี ในการรวมกลุ่มของคนที่ทำงานด้านค่ายอาสาโดยเฉพาะ ด้วยความเห็นถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำในชนบท ประกอบกับความต้องการที่จะนำความรู้ที่ตนเองมี ไปช่วยพัฒนาพื้นถิ่นที่อยู่ห่างไกล จนเกิดเป็นกลุ่มนิสิตอาสาสมัครมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขึ้นมา ก่อนจะกระจายรูปแบบการทำค่ายแบบต่อเนื่องสู่มหาวิทยาลัยต่างๆจนกลายมาเป็นชมรมค่ายอาสาพัฒนาอย่างเช่นในปัจจุบันนี้และในวันนี้ผมกับน้องเซฟนิสิตหนุ่มจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเดินทางไปตามหาคุณบำรุงบุญปัญญาอิฐก้อนแรกของเราในวันนี้ที่จังหวัดขอนแก่นครับ
สำหรับเสน่ห์ของค่ายอาสาผมคิดว่ามันคือการที่เราได้ออกไปเรียนรู้สังคมอื่นเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในสังคมเมืองและบางทีเราออกไปในสังคมชนบทได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเขาได้นำความรู้ที่เราเรียนเนี่ยไปใช้จริงรู้จักแก้ปัญหาจริงโดยที่ว่ามีกระบวนการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ที่ใจกลางเมืองขอนแก่นนี่นะครับจุดหมายของเราอยู่ที่ซอยวุฒารามเพราะที่นี่เป็นที่ตั้งของบ้านลุงเปียกบำรุงบุญปัญญาซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านในละแวกนี้ทุกคนต่างรู้จักลุงเปียกเป็นอย่างดีแต่ไม่ใช่ในฐานะอิฐก้อนแรกด้านการบุกเบิกงานค่ายอาสานะครับเพราะลุงเปียกในสายตาของชาวบ้านเป็นอะไรมากกว่าที่เราคิดครับ
นึกว่าแกเป็นสายลับ
ทีแรกก็กลัวนึกว่าแกเป็นคนบ้า
ใส่หมวกปล่อยเขาไม่มีใครแต่งได้เหมือนแกอะไรเงี้ย
เอาหวัดดีหวัดดี
ครับผมลุงเปียกครับสวัสดีครับ
ไหนคนไหนที่ว่าจะมาอยู่ด้วยเนี่ย
ผมครับ
เอายกกระท่อมให้เนี่ย
<laughs>
ชื่ออะไรอ่ะ
ครับผมผมชื่อเซฟครับ ครับผมผมทำค่ายอาสามาแล้วจะมาอยู่กับลุงครับ
อยู่ที่ไหนมาอะไร
อาอยู่จุฬาครับ
อ๋อรัฐศาสตร์หรือเปล่า
เอาไม่ครับวิศวะครับ
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับ
ถ้าจะมาเป็นลูกศิษย์เองต้องอยู่เป็นปี
ครับ <laughs>
อยู่เป็นปีเพราะต้องช่วยซ่อมอิฐ ที่มันเริ่มจะผุก่อนตามกาลเวลาเนี่ย การสืบทอดทำฉาบฉวยไม่ได้ต้องรู้ ส่วนดีและส่วนเสียถ้ารู้ส่วนดีอย่างเดียวแปลว่าโง่ ถ้ารู้ส่วนเสียอย่างเดียวว่าไร้ศรัทธา ทีนี้ถ้ามาดูแล้วส่วนดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอาไปหกสิบ ถ้ารู้ยี่สิบก็เอาไปแค่ยี่สิบ ใช่ไหม ไม่งั้นเองก็จะโง่งม
ก็ตั้งแต่แรกเลยที่เข้าไปพบแกที่บ้านนะครับก็ประทับใจก็คือเหมือนว่าถึงแม้ว่าบ้านแกจะอยู่ในตัวเมืองตัวชุมชนนะครับแต่ว่าแกก็ยังคงรักษาวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเอาไว้ได้
สมถะเรียบง่ายเป็นคำนิยามสั้นๆที่แทนตัวลุงเปียกครับ แม้ในวันนี้ลุงเปียกจะอายุหกสิบห้าปีแล้วแต่ลุงก็ยังคงทำงานในฐานะของนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวและนักพัฒนาสังคมต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่สมัยยังเป็นนิสิต ใครจะคิดบ้างว่าชายชราหนวดเครารุงรังคนนี้แหละครับคือคนที่บุกเบิกชมรมค่ายอาสาพัฒนา หนึ่งในชมรมที่มีสมาชิกมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย และเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านความคิดต่อนักพัฒนารุ่นหลังมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว
มีประชาธิปไตยไร้ธรรมะ ห่างทางพระละทางธรรมก็ห้ำหั่น ถูกไหม
ครับ
ในสภามันก็ฟัดต่างกัดกัน เราชาวบ้านนั่งฟังมัน เราชาวบ้านเอื้อมละอา
ดังนั้นการที่น้องเซฟได้มาเรียนรู้อยู่กับลุงเปียกนั้นจึงเป็นโอกาสอันดีที่หาได้ยากครับ แต่ว่าในวันนี้เซฟยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องค่ายอาสาสักเท่าไหร่นัก เพราะลุงเปียกยังง่วนอยู่กับการเตรียมงานเสวนาที่จะจัดขึ้นในเย็นนี้ เดี๋ยวอย่างไรเราตามไปดูทั้งคู่ทำกิจกรรมกันก่อนครับ
เซฟนอนได้ใช่ไหม
ได้ครับสบายมากครับ
อ่าเซฟครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาคุณลุงที่ไหน
อ่าตรงริมบึงครับ
บึงแก่นนคร
อ่าใช่ครับ
โอเคเรามีของแค่นี้เนาะเดี๋ยว
อ่าอ่าใช่ครับหมดครบ
ครบนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาคุณลุงด้วยกัน
โอเคครับ
ครับผม
วางไว้ไหนครับ
ง่ายๆดีครับเป็น เป็นข้อความสื่อสารแบบตรงไปตรงมา ตอนนี้นักกิจกรรมทั้งสองรุ่นครับกำลังช่วยกันเขียนบอร์ดเพื่อใช้สื่อสารความคิดเห็นต่อสถานการณ์การเมืองณปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่คุณลุงเปียกเนี่ยทำมาตลอดหลายสิบปีนะครับและกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ที่ศาลหลักเมืองครับ
ก็เพราะว่าอิฐก้อนนั้นจึงเกิดประกายความฝันให้กับคนหลายคน
ปราชิตา ปราชิตา ทิโส ทิโส ทิสัง ทิสัง ปรายันติ ปรายันติ
ตอนนี้เรามาถึงที่ศาลหลักเมืองนะครับของจังหวัดขอนแก่น และข้างหน้านี้คือบรรยากาศของวงคุยนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้
วงเสวนาที่มีลุงเปียกเป็นแกนนำนี่นะครับ เป็นการรวมกลุ่มของคนหลากหลายอาชีพที่ออกมาทำกิจกรรม และเคลื่อนไหวในเชิงสังคม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ลุงเปียกทำในนามของนักเคลื่อนไหว และในเวทีนี้เองครับ เซฟก็ได้แสดงความคิดเห็นในฐานะของนักกิจกรรมรุ่นใหม่ ซึ่งแม้จะดูตื่นเต้นไปหน่อย แต่ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ
เราจะปฏิรูปการเมืองได้ในรูปแบบไหนวิธีทางไหนแบบว่าอยากให้ยกตัวอย่างออกมาเป็นแบบรูปธรรม
กันนิรันดร์การโอ้อาจารย์ครับขอบคุณมากอาจารย์
ผมมาห้ามดิ
เอาไป เรียนร้องให้อ่านหน่อยเด้อน้องไงก็เขียนมา
ดูเหมือนว่าเซฟก็ยังหาโอกาสคุยกับลุงเปียกในเรื่องราวของงานค่ายอาสาไม่ได้เสียทีครับ เพราะเมื่อการเสวนาจบลง ลุงเปียกได้ขอตัวไปทำธุระที่กระท่อมริมบึง และนัดให้เซฟและทีมงานไปพบที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากที่ศาลหลักเมืองมากนัก ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง
โอเคแยกย้ายอาบน้ำ
ตอนนี้ครับเป็นเวลาสามทุ่มเศษๆแล้ว จริงๆคุณลุงนัดเราเมื่อตอน
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
ที่ไปที่ร้านอาหาร
ใช่แต่ว่า
ปรากฏว่ารอแล้ว
คุณลุงยังไม่มา
ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าจะมาตามหาลุง
คุณลุงหลับอยู่ครับ
เราจะปลุกยังไงปิดวิทยุเลยไหม
โอเคครับ
ครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณลุงจะฟังวิทยุนะครับ แต่ตอนนี้พอเราปิดวิทยุแล้วก็ยังไม่ตื่น <laughs> ลุงอาจจะเหนื่อยอย่างตอนเย็นนะครับที่ทำกิจกรรมนะครับ
คุณลุงครับ
อืม
เซฟเองครับคุณลุง
เออ
คุณลุงไม่ไม่กินข้าวครับวันนี้
นี่เองไปไหนเนี่ย
ครับ
เออเพิ่งมาเพิ่งมา
อ๋อครับ
อ๋อพอดีไปรออยู่ที่ร้าน
อ๋อ
ไปรออยู่ที่ร้านแล้วครับ <laughs> ไม่ไม่เห็นคุณลุงไปสักทีผมก็เลยมาตามครับ
หลังจากตื่น ลุงเปียกก็พาเซฟมานั่งดูแสงไฟยามค่ำคืนของจังหวัดขอนแก่นที่สะพานริมบึงแก่นนครครับ
เราอยู่ในบรรยากาศริมสระน้ำของบึงแก่นนครครับในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับทั้งสวนสาธารณะเนี่ยมีลุงอยู่คนเดียวนะครับในการดูแล กลุ่มของกระท่อมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังครับว่าเขาคุยอะไรกัน
คุณลุงครับผมอยากทราบเรื่องประวัติของที่คุณลุงเคยทำ
โอ้ยกลับมาอีกแล้ว
ค่ายอาสานะครับ
สคริปต์พวกเองนี่แข็งแกร่งเว้ย กำลังลื่นไหลไปทางอื่นมา
ตอนที่ลุงทำครั้งแรกนะครับ
เอ้มันคิดไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเองถามแบบนี้ก็
ต้อง
คือคือทวนกลับไปมันอย่างนี้ทีนี้พอมาเรียนหนังสือนี่คิดเป็นแรงกดดันอยากจะสร้างบทบาทว่าเป็นคนเหมือนกันว่าอีสานก็เป็นคน
ครับ
คือความรู้สึกว่าถูกหรือถูกเนี่ยมันคิดถึงบ้านนะ ความคิดตอนแรกนี่จะเอาชมรมอีสาน
อืมก็เหมือนรวมเพื่อนๆในชมรมเนี่ย
ใช่
กลับไปพัฒนาท้องถิ่นเป็นเป็นค่าย
มันไม่รอด ใช่มันไปไม่รอดเนี่ย
ด้วยพื้นฐานชีวิตที่เติบโตมาจากครอบครัวชาวนาในชนบทที่จังหวัดสุรินทร์และได้มีโอกาสเข้ามาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทำให้ลุงเปียกมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากรั้วมหาวิทยาลัย กลับไปพัฒนาและช่วยเหลือชาวบ้านในชนบทโดยเฉพาะในภาคอีสานจึงได้ชักชวนกลุ่มเพื่อนตั้งเป็นกลุ่มนิสิตอีสานขึ้นมาแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ ลุงเปียกจึงหันมาตั้งกลุ่มทำค่ายรวมที่ไม่แบ่งเป็นภูมิภาค ในนามของกลุ่มนิสิตอาสาสมัคร โดยเริ่มปฏิบัติงานค่ายอาสาครั้งแรก ที่หมู่บ้านคำพอก อำเภออุเทน จังหวัดนครพนม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และนั่นก็เป็นค่ายแรก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของชมรมค่ายอาสาพัฒนาครับ
คือลุงนี่เป็นประธานนะประธานก่อตั้ง
ครับ
ทีนี้ตอนกิจกรรมตอนนั้นมันเป็นสองอัน คือกิจกรรมหนึ่งคือพวกทำค่ายสำรวจค่าย ว่าจะไปที่ไหนอะไรกิจกรรมอันหนึ่งคือกิจกรรมเรื่อง
ครับผม
อ่าภายใน เป็นเรื่องจะหาตังไหน
อ๋อครับ
จะไปแบบไหนอะไร
อืมแล้วตอนนั้นที่นครพนมคือเป็นค่ายที่ประเด็นเรื่องอะไรอะครับใช่
สร้างโรงเรียน
อืม
ช่วยโรงเรียน
คือสมัยนั้นคือ
สร้างลูกเดียว
สาธารณูปโภค เป็นหลัก
สมัยนั้นคือเป็นหลัก
อืม
ส่วนส่วนการจะคิด อันอื่นเช่นว่าเยี่ยมบ้านศึกษาปัญหาชาวบ้านเป็นเรื่องที่
อืม
ถ้าค่ายไหนมีผู้นำค่ายที่เข้มแข็งนะ
อืมครับ
ก็ได้ทำเยอะ ไปรู้จักชีวิต แต่ถ้าค่ายไหนยินดีความสำเร็จทางวัตถุก็ไม่ได้เรื่อง
กลุ่มนิสิตอาสาสมัครมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีลุงเปียกเป็นผู้บุกเบิกนั้นนะครับ มีสมาชิกในปีแรกเพียงแค่ สิบแปด คน ก่อนจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ และได้กระจายรูปแบบไปสู่มหาวิทยาลัยต่างๆ จนกลายเป็นชมรมค่ายอาสาพัฒนาชนบท เช่นในทุกวันนี้ครับ และเมื่อจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีด้วยคะแนนเกียรตินิยมบัณฑิตแล้ว ลุงเปียกก็ได้เข้ารับราชการอยู่เพียงหนึ่งปี จึงลาออกมาช่วยงานศาสตราจารย์ป่วยอึ้งภากร ในการบุกเบิกมูลนิธิบูรณชนบท และได้รับทุนไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ก่อนจะกลับมาทำงานด้านการพัฒนาสังคมอย่างเต็มตัวจนถึงปัจจุบันนี้ครับ แต่ผมก็ยังอดสงสัยไม่ได้นะครับ ว่าทำไมเด็กหนุ่มไฟแรงการศึกษาดีมีอนาคตที่ชื่อบำรุงบุญปัญญาคนนั้น ถึงทิ้งความเจริญก้าวหน้าของตนเอง มาทำงานเพื่อคนอื่น และก็ทำต่อเนื่องมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีครับ
มันต่างกัน